สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ 你好你好香港朋友你好 ค่ะมื้อนี้ยายมันพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินลาบปลาแซ่บๆกับพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ ยายมีเวลาไปตลาดไปซื้อปลามาพี่น้องปลาบดนะคะพี่น้อง ปลาที่เขาปั้นไว้แล้วเขาเฮ็ดไว้แล้วนะพี่น้อง โอ้ จะปลายังเหรอพี่น้องเลยกระทะใหญ่ๆเลย กินบ่เบิดดอกพี่น้อง เฮ็ดหลายซื่อๆห่อไปกินนำที่ทำงานมาเด้อกินลาบปลานำกัน อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง มามามา ดู แซ่บๆนำกันเด้อ ไว้หน่อยหนึ่งซะก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวกินเบิดตักใหม่พี่น้อง มามากินนำกันแซ่บๆอันนี้ กินข้าวกับลาบปลาลาบปลา มีพริกกับพร้อม มีบักเขือแหล่พร้อมเด้อพี่น้องมามากินนำกัน อร่อยอร่อยค่ะ มื้อนี้ยายมันเด้นึ่งข้าวเหนียว มีถั่วพูพร้อมพี่น้อง มื้อนี้มีผลไม้พร้อมพี่น้อง โอ้ยผักบ่เห็นแล้วผักหลาย เนาะผักชี ผักชีลาว อันอิหยังก็หอมป้อม ผักชี ต้นหอมก็มีพี่น้องเอ้ย มามากินนำกันแซ่บๆมื้อนี้ มื้อนี้ยายนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องมันมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยมื้อนี้ กล่องใหญ่ๆนี่ล่ะ บ่นะ ฮ้อนฮวนฮวนอยู่ ก่อนไปทำงานพี่น้องกินซะก่อน ถ้าอร่อยอร่อยเนาะเดี๋ยว แซ่บๆมาพี่น้องกินนำกัน นี่หม่องตั้งตั้งหม่องนี่ล่ะ มาเด้อกินลาบปลา ลาบปลาอยู่นี่ก็ขัวเอาล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปิ้งได้อันนี้คือบ้านเฮาดอก โอ้ หวานหวนๆเป็นตาแซ่บแท้ เนาะ มากับคำแรกกับพริกซะก่อนเนาะพี่น้อง แต่ยายเบิ่งแล้วคือสิเผ็ดเติบอยู่ดอกซิมเบิ่งว่าหั่นดอกเผ็ดอยู่มา แซ่บ น้องเลย แซ่บอร่อย แซ่บจังเลย อ๋อฮ้อนๆอยู่ จักปลาหยังล่ะพี่น้องยายซื้อมา เพิ่นบดไว้แล้ว แต่เพิ่นบ่ได้ปรุงนะบดใหม่ๆว่ะ จ้ะ ยายไปซื้อถั่วพูมากับนำ12 เหรียญพี่น้องเอ้ยถั่วพูถุงหนึ่ง ก็ทำอยู่แล้วน้อง ว่ากินไว้ แซ่บอยู่พี่น้อง คือจั่งบ่เค็ม ขาดเค็มจักหน่อย บ่เป็นหยังขาดเค็ม ดีกว่ามันเค็มเนาะพี่น้อง ค่ะ แซ่บเลย ตอนแรกยายว่าสิลาบหมู บ่ ผักชีลาวบ้านเฮางามอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามีสามสี่ต้นนั่นล่ะ 10 เหรียญ ต้นใหญ่เติบอยู่ สามสี่ต้น 10 เหรียญ ก็ถือว่าดีล่ะพี่น้องเอ้ย ก็มาจากบ้านเฮาพุ้นล่ะของ ก็แพงแน่ก็ต้องกินล่ะค่ะพี่น้อง อยู่นี่มันปลูกบ่ได้ <laughs> มาพี่น้อง อยู่นี่แพงบ่ว่าพี่น้อง ว่าจะมีให้ซื้อกิน เพราะว่ามันบ่คือบ้านเฮาเนาะ ผักชีลาว ไปกับคำใหญ่แท้ ครับเบิ่งเนาะ มันเผ็ด ต่วยคำใหญ่ๆ มา มาพี่น้อง แซ่บเลย ของกินอยู่นี่บางอย่างก็บ่มีขายดอกพี่น้อง เฮ็ดเอา บ่ มา เจ้าค่ะ โอ้ ลาบปลางวดนี้แซ่บพี่น้อง หอมหวนๆ เนี่ย เอาไป ถั่วพูกับ คือเด้อพี่น้อง ลาบปลาเนาะ นี่ก็ 12 เหรียญพี่น้อง ถั่วพู มาคำใหญ่ หอมจ้ะ จักสิกับหยังดีพี่น้อง ผักหลาย กับมะเขือ บอกได้แต่ลูกเนาะ ยายก็ว่ากับผักชีลาวนี่แหละแซ่บคือคักอะ ไปใส่ลงไป มา ต้นหอม โอ้ เผ็ดแท้เนาะบัด เผ็ดกะแซ่บคือเก่าพี่น้อง ส่วนมันกันนะ จ้ะ แต่ว่าน้ำตาไหลแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ด โอ้ พริกคำนี้ อยากให้กลับบ่พริก มา เผ็ด น้ำตาไหลแล้วพี่น้อง กับพริกหยวกเบิ่ง พริกหยวกคือสีหนักๆ พี่น้อง มันสิบ่เผ็ดอยู่บ่ นะ ยายซิมเบิ่งก่อนเด้อ เผ็ดบ่ บ่เผ็ดพี่น้อง หวาน โอ้ ลาบปลามื้อนี้แซ่บค่ะนี่ บักถั่วพู บ่ คำใหญ่ๆ แซ่บบ่ เผ็ดเป็นแต่นายพี่น้องเลย กับบักตัวจะบาดวะ เนาะ จำนั่นกินมาทำดูพี่น้องเลย ยายอยู่คนเดียวก็กิน แล้วไปก็แม่นเจ้าของมากินคือเก่า เนาะพี่น้อง จำ กรอบ กดหลายๆพี่น้องเลย ตาไหลแล้ว เผ็ด แต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้องนี่ แซ่บก็คือเทือคือเพิ่นว่า บ่ได้ไปหาหมอพี่น้องเลย กับจักบาทก่อนผักชี ผักกาดขาวบ่ทันกลับไปเพิ่นจักคำตัวนี้ ตัวหลายๆเด้อ บ่ กลับเบิ่งกันนะผักกาดขาว หวาน ผักยายอยู่นี่ กินน้ำใดก็แช่เกลือน้ำนั้นนะคะพี่น้อง แช่เกลือโดนๆ น้ำมันหลายอย่าง มันหลายน้ำ ได้สดกินผักสด แต่ว่า ได้ล้างสะอาดอยู่ เอามายายก็แช่เกลือไว้ก่อน ล้างหลายๆน้ำโอ้พี่น้องครับเนี่ย ได้ ลูกค้าแหลก10 บาทได้10กว่าหน่วยมั้งพี่น้อง12 บาทหรือ10 บาท ได้ว่ามันแซ่บอยู่มันกรอบ บ้านเขาล่ะ แต่10คิดตำเหล็กเงินแหละ10 บาทก็40กว่าบาทนะพี่น้อง เบิ่งว่ามื้อนี้เรทเงินเท่าใดเท่าใดอะคะพี่น้อง ก็บ่เกิน10กว่าบาทแล้วอะพี่น้อง ผักชี3-4ต้นมะเขือ10กว่าหน่วย โอ้ยเว้าน้ำนี่น้ำสมัครแล้วพี่น้องเอ้ยขอโทษ โอ้เอาอีกคำหนึ่งเนาะ อ๋อค่ะเนี่ย ว่ากินข้าวเพื่อน้ำ พ่อแม่เพิ่นสอนเนาะ เพิ่นมากินบ่เพื่อจะแก่พี่น้องก็บ่อิ่มก็บ่เซา ลาบปลาแซ่บ ตามน้ำนี่ล่ะพี่น้องมันบ่เบิดดอก แต่ว่าแซ่บอยู่ ยายก็สิไว้หลังไมค์นำแหน่หลังไมค์ก็กินอีก ถ่ายโดนหลายกะ จังว่า โหลดโดนพี่น้อง ดู โอ้คำนี้จะคำก่อน อดบ่ได้หรอก กินบ่เบิด คำ โอเคพี่น้อง อันนี้ก็สิได้ห่อไปถึงที่ทำงาน เหลือในกระทะหน่อย แซ่บพี่น้องเลย นี่ยายไปตลาดได้องุ่นมาพี่น้อง องุ่นอันเมืองจีน28 เหรียญพี่น้องพวงมันไงนึง28 เหรียญหวานเด้พี่น้องนี่28 เหรียญได้พวงหนึ่ง แก้ขาวพี่น้องล้างขาว หวานอร่อยพี่น้องเลย กินบ่เบิดจักเทื่อดอกพี่น้อง นอนนึงก็ไปทำงาน ตั้งแต่มื้อหลังก็เอามากินอีกทีละ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ะ ยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งยาย ถ้าชอบคลิปยายก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้อง ยายสิได้มีกำลังใจเดินเลาะฮ่องกงถ่ายคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พี่น้อง ค่ะ จั่งใดคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ